สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีค่ะได้เปลี่ยนแปลงการรายงานสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดค่ะเป็นการรายงานสัปดาห์ละ1ครั้งหลังจากที่รัฐบาลปรับให้โควิด -19 เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของจังหวัดอุดรธานีสัปดาห์นี้ค่ะถือว่าเป็นสัปดาห์การระบาดที่ 42 ระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2565โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ตรวจด้วยวิธี RT-PCR จำนวน 70 ราย มากที่สุดยังคงเป็นอำเภอเมือง 61 ราย โดยมี 10 อำเภอค่ะที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่มาเป็นเวลา 14 วันค่ะ ซึ่งได้แก่ อำเภอบ้านผือ อำเภอน้ำโสม อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองแสง อำเภอหนองหาน อำเภอประจักษ์ อำเภอไชยวาน และอำเภอศรีธาตุค่ะ ส่วนผู้ติดเชื้อที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลค่ะมีจำนวน 57 ราย ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 7 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 52,991 รายค่ะ สัปดาห์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 445 ราย โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว 31,803 ราย มีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 277 รายค่ะ